ผมผมชื่อ Meang ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดโมเดลในแอปนี้นะครับผม โดยผมก็จะสอนเป็นเคล็ดลับเอาไว้เผื่อบางทีคนบางคนเขาก็แบบ ชอบโหลดในแอปนี้มากกว่านะครับผม อ่ะ มาเริ่มกันเลย เรื่องอันแรกก็ต้องเป็นอันนี้เลย ดาวน์โหลดเห็นไหมครับ ตรงที่ผมวงให้เห็น นั่นแหละครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้กดตรงคำว่า yes I sir เลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ รอก่อนนะครับ คุณครูก็จะเข้ามาใน นี้แล้วนะครับผม มาในอินเทอร์เน็ต ครับผม แล้วผมก็นี่อยู่ รอให้นี่ก่อน มาครับ ไหนๆก็ถึงแล้วครับ นี่มันจะขึ้นมาหน้านี้เลย เราก็จะสามารถเลือกอะไรก็ได้ตามใจเรา เพราะมันขึ้นหน้านี้แล้ว เราก็จะกดพิมพ์อะไรก็ได้ อ่ะ อย่างเช่นผมก็จะกดคำว่า การ์ตูนแคท C A ตูนแคท เออ พิมพ์ไปปุ๊บ รอก่อน แล้วก็พอเรามาถึงหน้านี้แล้วก็ เราก็หาอันที่เราต้องการเลย ปุ๊บ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป เวลาเราจะเอา เอ่อ อันไหนนะ สมมติว่า ผมเลือกการ์ตูนแคท เวอร์ชันนี้ นะครับผม อ่ะ จำไว้นะครับผม เวลาจะดาวน์โหลดเราต้องกดตรงตัวอักษรปุ๊บ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ให้กดตรงดาวน์โหลดปุ๊บ จากนั้นก็กดดูนะครับผม แล้วก็กดเข้าไปเลยครับผม กดไปตรงนี้ ตรงที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ กดไปตรงเอกสาร มันแล้วแต่บางอันนะครับผม แล้วก็ จากนั้นก็ให้เรากดไปตรงแอปที่เราเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย ปุ๊บ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เอ้า มันเป็นอะไรของมัน มาดูสิ กดไปปุ๊บ เอ่อ ได้แล้ว ได้ ขึ้นมาแบบ แล้วก็รอ นี่ครับผมก็จะได้ตัวละครที่เราต้องการแล้ว นี่ครับผม นี่เห็นไหม ตัวละครที่เราอยากได้ สำหรับผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ นี่คือวิธีการที่ดาวน์โหลดโมเดลในแอปนี้ง่ายๆมากนะครับผม ผมต้องขอกราบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย